สวัสดีครับ แอดมิน Turbo คลิปนี้พามาดู Xpander Cross สีขาวนะครับ ใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับ คันนี้ นี่ครับ สเกิร์ตด้านหน้าหูแดงพร้อมไฟ daytime สองตัวนะครับ ซ้ายขวาโลโก้ Xpander Cross ที่ฝากระโปรง บันไดด้านข้างนะครับ นี่มีซุ้มล้อมากับโรงงาน ราวหลังคา ติดฟิล์มเซรามิก ใส่กันสาดนะครับ ตัวนี้สเกิร์ตด้านท้ายเป็นท่อคู่นะครับ นี่ท่อคู่ ตัวนี้จะมีฝาท้ายไฟฟ้าติดตั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ แอบเอามารีวิวกันก่อนเลย สติกเกอร์ขาวๆคือยังไม่ได้ดึงออกนะครับ ยังไม่ได้ล้างขัดเคลือบ นี่บันไดข้าง สวยๆครับ สีขาว นี่ที่ฝากระโปรงหน้ามีสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้ล้าง ไปดูภายในครับ ฝาประตูสีน้ำเงิน นี่น้ำเงิน ตรงนี้ปุ่มเลย ปุ่มเปิดประตูท้ายไฟฟ้า stop start ลื่นไถล ปรับกระจก สตาร์ทรถ พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction สวยๆเหมือนเดิม cruise control รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ หน้าจอสัมผัส Android Auto Apple CarPlay Air Digital เกียร์ ซี วี ที เบาะหนังนะครับ สีน้ำเงินตัดดำ เดินด้ายขาว แถวสองครับ นี่แถวสองมีของเต็มเลยครับ ผ้ายางนะครับผ้ายางทับทิมยังไม่ได้ปู อันนี้เป็นพรมแท้นะครับ Xpander นี่ภายใน แอร์ครับ แถวสองแถวสามเย็นฉ่ำสบายแน่นอน คอนโซลน้ำเงินตัดดำลาย Kevlar นี่สวยๆ ไปดูประตูท้ายไฟฟ้ากันที่ผมบอก กดแล้วครับ กดแล้วนี่ แบบนี้มันจะค่อยๆขึ้นตรงนี้ครับ กดปุ่มไปเลย ตรงนี้มันมีปุ่มให้กด มันก็จะค่อยๆขึ้น แบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมปิดให้ดู ปุ่มปิดตรงนี้ครับ กดไปเลยปุ๊บ มันก็จะค่อยๆปิดเข้าไปนะครับ ใช้งานง่ายครับ แค่ปลายนิ้ว ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถคันนี้รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สาม สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ Turbo ครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ เซฟเบอร์ไลน์เด้งเลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ